ทีมงานผู้ตัดสินวันนี้นำโดยคุณสงการบุญมีเกียรตินะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินคุณอภิชิตโนพวงและคุณตูรายโซกูจิครับ ผู้ตัดสินที่สี่คุณทีทิชันทีทิชัยนวลจันทร์นะครับ ขณะที่ผู้ตัดสิน VAR วันนี้เป็นคุณวิวัฒน์จาปาอ่อนและคุณภูเบศเหล็กผาครับ
เครื่องเจอกับไทยลีกออลสตาร์ เกมกำลังจะเริ่มนะครับ
ชาวบ้านวันนี้เนี่ยผู้เล่นตัวหลักที่หายไปก็คือเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสและก็ธนาสิทธิ์ศิริพลานะครับธนาสิทธิ์มีอาการเจ็บในเกม เอฟ เอ ครับเจ็บกล้ามเนื้อครับสภาพวันนี้ไม่พร้อมส่วนตัวหลักๆอย่างธนบูลเกษารัตน์เองก็คิดว่าจะกลับมาได้หลังจาก FIFA Day แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับวันนี้ก็ยังไม่มีชื่อครับสำหรับธนบูล
กำลังรอสัญญาณอยู่นะครับ เริ่มเกมครับท่าเรือได้เริ่มเล่นก่อนนะครับเจ้าบ้านจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ เป็นทีมที่มีสถิติเกมรุกที่ยอดเยี่ยมนะครับเด็กปั้นของสโมสร ลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับท่าเรือได้
สวมกับแขนกัปตันทีมนะครับศิวกร
เริ่มมานี่เป็นท่าเรือที่เปิดเกมบุกชัดเจนลูกนี้เข้าจากด้านหลังครับทางวสันต์ ตัดเกมบ่อยนะครับ
เกมเริ่มต้นมานี่มีจังหวะฟาวล์กันต่อเนื่องเลยครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะของวสันต์ที่ไปฟาวล์โซเลสครับ
นักเตะที่พลิก ศิวกรออกมาให้บดินทร์ บดินทร์แต่งมามีเติมครับเควิน เควินจะให้บดินทร์ไม่ผ่านครับ ไปติดปานเดชา
กดดันอย่างต่อเนื่องเลยครับเจ้าบ้าน ไม่ชนะในบ้านมานานแล้วครับ
ลูกนี้ ดึงจังหวะนะครับไม่รีบร้อนไม่โฉงฉางลูกนี้ผู้ตัดสินไม่เป่าด้วยมีโชคมีโชคเจอสองคนรุมกินโต๊ะอยู่ไม่เป่าครับแล้วลูกนี้อดิศักดิ์เข้าขวายิงติดบล็อกโอ้โห สุประวีครับมาบล็อกทันพอดี ไม่ฟาวนะครับเมื่อสักครู่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อโคซุนกิให้มาปกรณ์ปกรณ์ยิงลูกนี้เนโต้ต้องปัดทิ้ง ไม่ถึงสิบนาทีครับท่าเรือบุกกดดันอย่างหนัก
มาเป็นชุดเลยครับการท่าเรือ ในไทยลีกที่ชนะในบ้านเกมล่าสุดเนี่ยต้องไปเล่นที่ลีโอสเตเดียมนะฮะที่ชนะพีทีประจวบ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องไฟฟ้าสนามวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งก็ลุ้นที่จะชนะแหละครับ
ให้ออกไปด้านขวาเลยครับนิติพงศ์ มีศิวกรทำทางอยู่ มีสองสามคนอยู่ตรงนั้นนะครับให้มาที่ซูเรสลูกนี้โดนกับเอเลฟลูกนี้น่าจะเป็น ลูกเตะมุมนะครับจังหวะปั๊มกันแล้วอ่าต่างชาติมีปัญหากันครับ
มาออกอาการแต่ว่ามีมีนิ้วออกมานี่มัน มันโดนค่าโทษได้นะครับเดี๋ยวต้องดูที่ผู้ตัดสินครับ
ครับ
โอ้แล้วไปตรงหน้าบริเวณกองเชียร์การท่าเรือด้วยครับ
คือจังหวะสนามมันชื้นแบบนี้นะครับมีน้ำนี่จังหวะเบรกมันจะไม่เหมือนปกตินะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจังหวะกระทบกระทั่งมันมีแน่นอนนะ อารมณ์ฮะอารมณ์ชั่ววูบต้องเคลียร์กันดูว่าคือจังหวะปั๊มกันเนี่ยห้าสิบห้าสิบแล้ว ล้มไปทั้งคู่ อ่าเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับมีกระทบกระทั่งกัน จะเถียงกันอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ว่ามีนิ้วไปจิ้มแบบนี้ เนี่ยฮะจิ้มมาจิ้มคืนไม่โกงนะครับแต่ว่าไม่ได้ฮะเดี๋ยวต้องดูผู้ตัดสินครับ
ครับ อ่า ครับมีวี
ผู้ตัดสินว่าอะไรไหม
อาร์ แจ้งเปล่า
ไม่เป็นไร
ครับ
รอดไปหรือเปล่าอ้าวสื่อสารแล้วครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนฮะ แต่ว่าไม่ลูกนี้มันไม่ถึงขั้นต้องดู VAR นะครับ
แล้ววิ่งแข่งกันบดินทร์กินตัวมา สองสาม คนครับโซเรสโซเรสจับยาวไปมีตัวเติมเข้ามาผู้ตัดสินเป่าไปแล้ว
จังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่านะครับ โซเลสโดนเสียบครับ คือเกมนี้ผู้ตัดสินสงกรานต์เนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยเกมไหลนะครับแต่ว่าจังหวะนี้นี่วินิจฉัยว่าเป็นจังหวะฟาวล์ครับท่าเรือจะได้ฟรีคิกในระยะอันตรายด้วย ดูครับ จากหน้าประตูตัวเองนะครับการท่าเรือเนี่ยจากจังหวะนี้ครับสวนมา ต้องบอกว่ามาที่สองขาเลย
เข้าหนักเลยนะครับธินกร โอ้โห นี่ครับวันนี้การ control บอลของทั้งสองทีมก็จับบอลแรกมันลำบากด้วยกันทั้งคู่นะครับมันต้องใช้เวลาในการแต่งบอล
ครับ ก่อนก็พยายามอธิบาย แต่ผู้ตัดสินสงกรานต์ก็มาเคลียร์นะครับว่าลูกนี้เป็นจังหวะฟาวล์แพทริกเดโต้ก็เจองานแล้วครับ
ครับ
ต้องวางกำแพงดีๆเพราะโอ้โหยิงดีกันหลายคนมากตอนนี้ประกรณ์ก็อยู่ในสนามโซเลสก็ดีครับ
อืมแล้วยิงสนามแบบนี้นี่อาจจะหวังพึ่งจังหวะซ้ำนะครับ
บดินทร์ก็ได้มีตัวยิงหลายคนเลยครับ แพทริกเดโต้น่าจะขอกำแพงเยอะหน่อยแหละครับเพราะว่าระยะทำการครับ ยืนอยู่ตรงนี้นี่ก็แน่ๆก็เควินครับประกรณ์ครับ ซ้ายเป็นเควินขวาเป็นประกรณ์ครับ
ตรงกลางเลยนะครับแทบจะตรงกลางเลย
ส่วนสองคนนี้ก็ไป ตามเทคนิคเลยครับไปไปเหลี่ยมบังผู้รักษาประตูไว้
อืม
สองคนเนี้ยประกรณ์กับเควินครับอยู่ที่ว่าจะ
ครับ
เอามุมไหนยังไงครับลูกนี้
ไปแทรกในกำแพงไม่ได้นะครับ จะมาตั้งสามคนบังเหลี่ยมการมองของแพทริกเดโต้ นะครับผู้ตัดสินจัดระเบียบอยู่ ซ้ายเควินครับขวาปกรณ์ ปกรณ์ปั่นลูกนี้อู้ชนคานโหได้แต่มองแล้วซ้ำลูกนี้ได้ประตูครับโอ้โห อดิศักดิ์ไกรสอนแต่ว่าแต่ว่าครับมี มีธงขึ้นมาหรือเปล่าครับแหมเดี๋ยวดูผู้ตัดสินก็บอกเดี๋ยวรอก่อนนะครับ
เอาละครับ คือผู้ตัดสินธงเนี่ยขึ้นก่อนแล้วครับแต่เดี๋ยวว่ากันครับ เดี๋ยวว่ากันครับใจเย็นๆครับ
ครับบอลสมัยใหม่ต้องใจเย็น
คือ ใช่ครับมันสามารถที่จะเช็ค VAR ได้นะฮะ เนี่ยฮะคือจังหวะซ้ำเนี่ยแน่ๆแหละครับ รอลุ้นครับอดิศักดิ์ไกรสอนดูลูกยิงของปกรณ์ลูกนี้ ชนคานแล้วบอลโดนใครครับจังหวะนี้ คือโดยตำแหน่งเนี่ย ต้องดูว่าโดนใครด้วย
ครับ
เดี๋ยวดูครับ โดนคานลงมาก็เป็นผู้เล่นของสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็
อืม
อดิศักดิ์อยู่ตรงนั้นครับ แต่ว่าอดิศักดิ์เนี่ยมาจังหวะที่บอลเนี่ยมันยิงไปแล้วนะครับ
ครับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเช็คได้
อืม
ผู้ตัดสินสื่อสารอยู่ครับ
นี่ครับ กำลังเช็คกันอยู่นะครับ จังหวะนี้บอลจังหวะที่กระดอนมาหาอดิศักดิ์เนี่ยเป็นผู้เล่นของไปโดนผู้เล่นสุพรรณนะครับมา
ใช่ครับ
แต่ถ้าดูจังหวะที่บอลชนคานจังหวะแรก
ผู้ตัดสินก็กำลังสื่อสารอยู่ครับ
นี่ครับ อืม
VAR เนี่ยดึงดูได้ทุกจังหวะปั้งย้อนกลับมา เนี่ยครับ <laughs> แฟนๆก็ลุ้นกันทั้งสองทีม
อืม
ไม่น่าเป็นปัญหานั่นแหละครับ
อืมเรียบร้อยครับ
ไม่น่าเป็นปัญหาครับ อดิศักดิ์ไกรสอนครับยิงประตูที่ห้าของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ให้การท่าเรือขยับหนีห่างเป็นสอง
สองสองครับ บดินทร์มีอดิศักดิ์อีกคนนะครับ วิ่งหาพื้นที่อดิศักดิ์เข้าซ้ายอดิศักดิ์รอเพื่อนเติมมาซูเรสซูเรสลูกนี้บอลหลุดมามีเกี่ยวกันอ้าผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษโอ้โหอยู่ใกล้ด้วยนะครับผู้ตัดสินและเป่าแบบมั่นใจมากๆ
ประมาณว่าอธิบายว่าน่าจะประมาณว่าเข่า อ่า เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นชินกรไม่เห็นด้วยแน่ๆอยู่แล้วนะครับ คือจังหวะลุยขึ้นมาเนี่ยจังหวะบอลสวนแหละครับ อือหือ
อืม
คือจังหวะที่ผู้ตัดสินก็อยู่ใกล้ๆด้วยแล้วก็ดูแล้วมั่นใจมากครับที่เป่าจุดโทษ
อืม
นะฮะ
ผู้ตัดสินอยู่ใกล้เหตุการณ์จริงๆนะครับเมื่อสักครู่มองเห็นแล้วไม่มีใครบังด้วย
ครับ
มุมนี่มองชัดเจน
จังหวะสวนของการท่าเรือครับ นำมาถึงจุดโทษลูกนี้ก็จะเป็นเซอร์จิโอโซเลสนะครับ
อืม
ที่จะยิงแต่ว่าผู้ตัดสินยังไม่ให้ยิงนะครับ
ครับ เดี๋ยวรอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะรอดูดูครับ ลุยเข้ามาของเควิน จังหวะล้มลูกนี้ ไม่
อืม
อืมเนี่ยฮะเหมือนผู้ตัดสินมองว่าเอเลฟเนี่ยคือหน้าขาเนี่ย
ใช่
คือมันไม่ปกติ
ครับ
นะฮะ
มันก็ชัดเจนนะครับ
มันเหมือนว่า เอาพูดเหมือนอาจจะเหมือนคล้ายๆแทงกึ่งๆแทงเข่านะฮะ
ครับ
ก็เลยเป็นจุดโทษครับลูกนี้เซอร์จิโอโซเลสครับ
มีโอกาสนี้เป็น สามศูนย์ ลูกนี้เล่นยิงนิ่มๆเลยครับ แต่เสียบหน้าต่างเข้าไปเลย สามศูนย์ ครับ
ลูกนี้
ลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ฟาวครับชะปุยแย่งมาได้ พยายามวิ่งเอาเลยครับมีพื้นที่ลูกนี้ ให้ออกมาโบดิวย่าจะยิงได้ไหมเข้าขวากดลูกที่เสาแรกโอ้โห นี่ครับเรียกความมั่นใจได้เป็นอย่างดีเลย
โอ้โหสกอร์ไป หกศูนย์ เลยครับ เนลสันโบริยานะครับยิงประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับ ให้ ห้าศูนย์ เลยครับขออภัย โบเรทันโบริยายิงประตูแรกของเขานะครับในฤดูกาลนี้ครับเป็น ห้าศูนย์ ไปแล้วครับ
เจอแต่ละลูกครับแพทริกเดโต้ เต็มข้อทั้งนั้นเลย
ครับ อ้าวเจอจับล้ำหน้าก่อนนะฮะ
น่าเช็คกิ้งเช็คก่อนครับ
นี่ต้องเช็คครับต้องเช็คอืม คือจังหวะสวนขึ้นมาเนี่ยก็ได้ยิงหนึ่งๆถือว่ายิงดีนะครับ
อืม ครับ
นี่ครับ VAR นี่จะตีเส้นแบบนี้นะครับ คือโบนิย่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวสอง
อือ
ไปดูกันชัดๆเลยครับเทคโนโลยี VAR นะครับ
โอ้โห ใกล้ใกล้มากครับใกล้เคียงมากลูกนี้
ครับ
ท่านี้ยังแทบจะอยู่ท่าเดียวกันเลยนะครับอืม
ไม่ได้
น่า
ไม่ได้นะครับ ทีเดียวบดินทร์แปรเข้ามาโดนโบนิย่าก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ
ใกล้จะครบหกนาทีแล้วนะครับ นี่ครับ กรรมการดูเวลาแล้ว เกมค่อนข้างขาดนะครับน่าจะเป่าเลยนี่เรียบร้อยครับก็ครบเก้าสิบนาทีนะครับวันนี้การท่าเรือเก็บสามแต้มได้อย่างสวยงาม
ครับก็ครึ่งแรกนำอยู่แค่ประตูเดียว